ผ่านมาได้ 20 นาทีแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมาก สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ ลูกชิ้นไชเท้าหมูสับทรงเครื่อง เมนูของว่างทานเล่นค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ วัตถุดิบลูกชิ้นไชเท้าหมูสับทรงเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวหลักเลยก็จะเป็นไชเท้า แครอทนะคะ ใส่สีสันหน่อย เนื้อหมูสับ ปลาหมึกแห้ง ถ้าปลาหมึกแห้งไม่มี เพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นแทนก็ได้นะคะ เช่น กุ้งแห้งได้ค่ะ อันนี้เห็ดหอมนะคะ แล้วก็กระเทียม เราก็จะนำวัตถุดิบมาเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มจากเอาหัวไชเท้าไปซอย ไม่ต้องบีบน้ำออกนะคะเพื่อนๆ น้ำในไชเท้าเนี่ยเป็นวิตามินอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เห็ดหอมซอย อันนี้ปลาหมึกแห้ง เอาไปแช่น้ำแล้วเอามาหั่นเล็กๆนะคะ กระเทียมสับ แครอทซอยหั่นจิ๋วนะคะ เราจะเอาทุกอย่างมาหมักนะคะ เริ่มจากไชเท้าซอยเลย ตามด้วยหมูสับ ปลาหมึกแห้ง เห็ดหอม แครอท กระเทียมสับ เติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แป้งมันก็ได้นะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาลเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ เราไม่ได้เติมน้ำเปล่า เพราะว่าใช้น้ำจากไชเท้านะคะ น่าจะพอดีกัน ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ เราจะหมักไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อเขาเข้ารสเข้าเนื้อกันก่อน เสร็จแล้วเราจะตั้งซึ้งต้มน้ำไว้ให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำมันเนี่ยมาทาที่ถาดหน่อยกันติดนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ตอนนี้ไชเท้าที่เราหมักก็เข้าที่แล้วนะคะ เราจะเอามาปั้นเป็นลูก ทรงลูกชิ้นก้อนกลม ขนาดพอใจเลยนะคะ หรือพอดีคำก็ได้ นำลูกชิ้นไชเท้าที่ปั้นแล้วมานึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ระหว่างรอนึ่งเราจะมาเตรียมน้ำจิ้มสูตรง่ายๆกันนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นซอสพริก ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เจ๊ปานใช้สูตรศรีราชาเผ็ดหน่อย แล้วก็อันนี้จะเป็น ซอสน้ำพริกน้ำจิ้มไก่นะคะ อันนี้นะคะ ปรุงรสตามชอบเลย จะใส่ทานกับน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ หรือว่าน้ำจิ้มซอสมะเขือเทศ หรือจะเป็นน้ำจิ้มที่เป็นกุยช่ายก็ได้นะคะ ทานได้หมดเลย อันนี้เจ๊ปานแบบเอาง่ายๆที่มีอยู่ที่บ้าน ผ่านมาได้ 20 นาทีแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมาก เราเช็คดูง่ายๆว่าสุกหรือยังก็เอาไม้จิ้มมาจิ้มนะคะ ถ้ามันไม่เปียกแล้วเนี่ยก็คือสุกแล้วค่ะ ทานร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ประดับด้วยต้นหอมหน่อยนะคะ ทานกับผักชีหอมๆอร่อยค่ะ น้ำจิ้มที่ทำเองนะคะ แบบง่ายๆ เห็นแล้วก็น่าทานมากๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากๆ คำเดียวเอาไม่อยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ